ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่7
And I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this. I'm far away from Earth and I wanna know if you exist.
ฟาร์มปลา ทัด องุ่น
Mission control, do you read me?
ปูก็มะเขือเทศ
Send me my
สมองจำอยู่
แม่ทองก็ขายข้าวส่วนคนที่รักขายเวชภัณฑ์
เอาชื่อเลยเอาชื่อเลยเดี๋ยวครูจับมาให้
เก็บเหรอ เก็บขายน้ำยาบ้วนปาก
น้ำยาบ้วนปาก
Another reason to breathe is that we made for ourselves. From Earth and I wanna know if you exist.
โชคดีที่มีคุณพ่อ
ในการที่จะทำเกษตร ตลาดได้เป็นต้นทางได้
Tie me to someone who will love me. Yeah, I knew it when I met you. I'm not the only one who's alone. Find me soon and take me
ยากเรื่อง ว่า เอาเงินจากไหนมาก็เลย จำลองมาเนาะเพราะไม่มีเงินที่อบรมมาทั้งสองงานที่10,000 กว่าบาทนะ
ได้แน่นอนมีพบปะ
เสวนาวันนี้นะครับแล้วก็เล็กๆแต่ไม่ใหญ่เมื่อเทียบกับธุรกิจที่เป็น SME
Oh, never in my life did I wanna see you more than this. And every time you're lost, I wonder if you know you're missed.
จะเป็นน้ำยาบ้วนปากของท่านประธานนะคะ ก็คือถ้าเกิดมีน้ำยาตัวนี้เนี่ยไปไหนมาไหน รับรองว่ามั่นใจแน่นอนค่ะแล้วก็จะมีขนมปังขนมปังที่ทำจากข้าวกล้อง ข้าวกล้องอินทรีย์ข้าวกล้องมะลิแดงอินทรีย์นะคะขนมปังกรอบค่ะ แล้วตัวนี้ก็เป็นขนมปังอบเนยนะคะของสมาชิกของเรานะคะทีนี้ อันในส่วนของกินบ้าง ลูกประคบของสมาชิกของเราคือของคุณแม่นกวัย 37 นะคะท่านนำเสนอมากเพราะว่าผลิตภัณฑ์ ทั้งหมดจำนวนสมุนไพรทั้งหมดที่เป็นสมุนไพรที่ สดแล้วก็ใหม่แล้วก็มี สรรพคุณทางยานะคะ ราคาแค่50 บาทคุณนายกบอกกิมมิคของงานมีอยู่ตรงนี้ค่ะ ท่านมองเห็นสีสันไหมคะ อันดับแรกก็คือข้าวหมากอินทรีย์ค่ะสีฟ้าเราได้จากธรรมชาติของดอกอัญชันสีธรรมชาติของดอกอัญชันนะคะแล้วก็5 ขวดนี้ ท่านอาจจะสงสัยว่าคืออะไรอันนี้คือน้ำสลัดที่ทำ เป็นวัดน้ำสลัดที่ไม่มีส่วนผสมของไข่นะคะซึ่งเหมาะสำหรับคนรักสุขภาพมีสูตรงาดำสูตรครีมบีทรูท แล้วก็แอปเปิลแล้วก็พริกไทยดำค่ะทั้งหมดทั้งมวลเรารวมกันใส่ตะกร้าอันเดียวกันนะคะโดยตั้งใจ คือเอาวัสดุทางธรรมชาติที่เหลือใช้ที่คนไม่มองไม่เห็นค่าคือ เปลือกกล้วยแห้งนะคะกาบกล้วยแห้งเราเอา มาหมุนเกลียวนั่นหมายถึงว่าการกลมเกลียวของกลุ่มของพวกเรานะคะที่จะ
เป็นความหมายโดยนัยยะนะคะ
ใช่ค่ะ ที่จะเดินทางไปด้วยกันเพื่อให้กลุ่มของเรายั่งยืนและพัฒนาต่อไป โดยตัวนี้ก็ค่ะ ก็จัดเป็นโบสวยงามนอกจากนี้ถ้าเกิดได้รับการพัฒนาตัวนี้ก็สามารถเป็นเขาเรียกว่าเอาวัสดุทางธรรมชาติที่เหลือใช้แล้วมาเกิดประโยชน์เพื่อที่จะต่อยอดขึ้นไปได้อีกนะคะ
หมดเวลาค่ะ
ขอบ พระคุณค่ะ
ท่านคณะกรรมการท่านคณาจารย์ท่านวิทยากรทุกท่านรวมทั้งสวัสดีท่านผู้เข้าร่วมทุกท่านนะคะ แม่ออยอยู่กลุ่มที่สองกลุ่มเราทำกับ รวมกลุ่มกันเมื่อวานได้รับโจทย์มาเราก็มาดูว่าในกลุ่มเรา มีใครทำอะไรบ้างเราก็เอาตรงนั้นมาเป็นโจทย์เพื่อหาสิ่งที่จะจัดลงในกระเช้าใบนี้นะคะ เราก็จะมีกระเช้าใบนี้เราชื่อกระเช้าอุดมกระเช้าสมบูรณ์โทษค่ะ ทำไมถึงใช้ชื่อกระเช้าสมบูรณ์ก็มาดูว่า เรามีข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็จะเป็นข้าวตระกูลข้าวสี ข้าวสีก็จะมีพวกสารที่ ต่อต้านสารอนุมูล
อนุมูลอิสระ
ที่อิสระนะคะ ตื่นเต้น <laughs> ค่ะมีข้าวแล้วเราก็ยังมีน้ำพริก มีน้ำพริกเราก็มีไข่เค็ม มีพริกมีผัก ซึ่งทั้งหมดเป็นออร์แกนิกทั้งหมดมีใบ cer รับประกันด้วยนะคะมีใบ cer รับรองทานข้าวทานน้ำพริกเสร็จทานข้าวกับน้ำพริกสีจ้าขึ้นใส่สากได้สวย ค่ะก็ ล้างปากด้วยฝรั่งเสริมวิตามินซีให้ร่างกายเราจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ตามด้วยกล้วยน้ำว้า ทุกท่านก็จะทราบว่ากล้วยน้ำว้าเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วในผลไม้ไทยนะคะ ก็จะมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์อบ พร้อมทานอันนี้ต้องบอกว่ามีใบรับรองตั้งแต่พื้นที่ปลูกนะคะเพราะมันอยู่ที่สวนแม่ออยเองปลูกเองแล้วเองทั้งหมด11ขั้นตอนกว่าคุณจะได้ทานแบบนี้นะคะ หาอีกก่อนผลิตภัณฑ์ เมื่อกี้ลืมค่ะอันนี้ได้รับการอนุเคราะห์จากกลุ่มมะเขือเทศนะคะก็เรียกว่าคะน้าเคลจริงๆในสวนมีปลูกแต่นึกไม่ถึงไม่ได้กลับมาเพราะเมื่อคืนกลับถึงบ้านก็ดึกแล้วนะคะ ก็จะมี ทานไปแล้วนะคะชีวิตพวกเราอยู่ในสวน อาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เรื่องแมลงสัตว์กัดต่อยที่มีพิษ ก็จะมีสมุนไพร ขอบคุณค่ะ
เต็มที่แล้วค่ะเต็มที่แล้วนะคะขอ
ดังนั้นทุกคนต้องมีงานแสดงออกโดยโจทย์เป้าหมายจาก อุตสาหกรรมภาค 7ซึ่งเป็นครูของเราคนหนึ่งเป็นที่ปรึกษาของเราคนหนึ่ง นะมอบการบ้านให้เราดังนั้นเราต้องร่วมตามนโยบายว่าร่วมแรงร่วมใจนะครับ วันนี้จะนำเสนอ กระเช้าอุดมสุขโดยมีน้องเจี๊ยบจะเป็นผู้นำเสนอสินค้าก่อน แล้วก็คุณประโยชน์และทั่วไปและประโยชน์สูงสุดนี้ก็ผมจะนำเสนอต่อนะครับ
อย่าลืม2 นาทีนะคะ
เชิญครับ
เป็นผ้าฝ้ายทอมือค่ะจากกลุ่มแม่บ้าน บ้านดอนหมูค่ะ แล้วก็เป็น ไข่อารมณ์ดีไข่เป็ดไข่ไก่จาก สวนตะลงค่ะ แล้วก็แตงโม ปลอดสารค่ะจากสวนตะลงแล้วก็ คุณพี่จะแนะนำไส้กรอก อีสานของพี่ แม่สำลีค่ะแล้วก็มีกล้วยฉาบ จากของแม่สำลีค่ะ แล้วก็มีกล้วยค่ะ มะม่วงค่ะ แล้วก็มีมัลเบอรี่จากสวนเหมือนกันค่ะ
ก็แนะนำตัวสินค้าไปแต่เพิ่มเติมอีกว่าในส่วนของกลุ่มเราก็จะมีการแบ่งงานตามโจทย์ก็คือใครด้านความถนัดความชำนาญได้รับกำลังใจและก็แต่งเสริมกันขึ้นมาเป็นกระเช้าอุดมสุขวันนี้ซึ่งสถานที่รองรับก็เป็นกระเช้า ออกมาน่าจะเหมือนทุกกลุ่มส่วน ผ้าขาวม้านี่ครับเป็น ทอมือเป็นทอสานออกจากเครื่องนะฮะจากบ้านดอนหมูนะครับซึ่งจะแปลได้แล้วว่าเราพันตรงนี้ก็คือพันใจประสานรักประสานความเข้าใจเข้าหากันในเครือข่ายของเราในส่วนของแตงโมเนี่ยเป็นแตงโมปลอดสารเป็นแตงโมจินถลานะครับไม่ใช่ถลานะครับ จินตลานะครับซึ่งตัวนี้นะครับรอดจากเกี่ยวกับการนะครับจากการขโมยของชาวบ้านเพราะว่า สารอินทรีย์ได้ดีครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบพระ
คือกลุ่มที่4นะครับชื่อกระเช้าคือว่าเส้นทางเกษตรปลอดภัยนะครับสโลแกนก็คือว่าสุขภาพดีวันนี้จนถึงปีหน้านะครับทำไมถึงชื่อว่าเส้นทางเกษตรปลอดภัยทำไมถึงว่าสุขภาพดีวันนี้แล้วดีจนถึงปีหน้าเดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับก็คือมันเป็นการรวบรวมผลผลิตของพวกเราทั้งกลุ่มและเครือข่ายครับไม่ใช่แค่กลุ่มผมส่วนหนึ่งก็เป็นของกลุ่มผมนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นของคนอื่นในเครือข่ายนะครับเราก็มีแต่การต้นน้ำครับในกระเช้าเนี่ยจะมีวิตามินหมด5อาหารหลักทั้ง5หมู่นะครับของคนและก็ยังมีธาตุอาหารของพืชด้วยนะครับคือต้นน้ำพืช พวกเราก็ต้องการสารอาหารไปปลูกเนาะ บำรุงพืชเราก็มีตรงนี้ให้ในกระเช้าพอปลูกแล้ว1 ปีเราก็ได้ผลผลิตหรือว่าหลังจากนั้น 2-3 เดือนก็ได้ผลผลิตให้ต้นไม้เราส่วนอาหารที่ดีครับจะเห็นว่าเป็นอาหารที่มีทั้งสดและแห้งนะครับมีทั้งผลไม้มีทั้งข้าวหมากนะครับเราสามารถค่อยๆทยอยกินได้ต่อเนื่องครับเป็นปีทำให้เราสุขภาพดีเพราะอาหารตรงนี้เป็นอาหารที่มีคุณค่าปลอดภัยมีทั้งโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันนะครับแร่ธาตุวิตามินแร่ธาตุนะครับครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็วัสดุในสิ่งที่ทำคือเป็นสิ่งที่ธรรมชาติเพราะว่าเราจะเดินหน้าด้วยการไปทำเครือข่ายด้วยการรักษาธรรมชาติไม่ทำลายธรรมชาติดังนั้นเราจะหยิบเอาธรรมชาติอาจจะเป็นเศษที่เหลืออยู่หรือวัตถุที่อยู่ใกล้ตัวเนี่ยมาทำให้เกิดประโยชน์ทำให้เกิดคุณค่าซึ่งเราจะเอาคุณค่าตรงนี้ไปใช้กับเครือข่ายเราเหมือนกันแล้วก็การบำรุงดินบำรุงน้ำแล้วก็ใช้สิ่งที่เรามีในกลุ่ม องค์ความรู้ที่เรามีในกลุ่มหรือว่าสิ่งต่างๆผลิตภัณฑ์นะครับมาบำรุงทั้งร่างกายเราทั้งต้นไม้ที่เราปลูกแล้วก็ได้เผยแผ่ต่อไปให้ชุมชนใกล้เคียงของเราและคนบริโภคต่างๆนะครับแล้วก็ยังเป็นตัวหลักให้คนอื่นต่อไปได้นะครับดังนั้นอันนี้ก็เป็นกระเช้าเส้นทางเกษตรปลอดภัยของทุกคนนะครับในที่นี้ครับผมไม่รู้ว่าเกิน2 นาที
ยังค่ะยังค่ะ
ยังนะครับครับเนี่ยครับครูก็อธิบายผลิตภัณฑ์นิดนึงนะครับก็คือเราก็จะมีพืชผักมะเขือเทศก็คือว่ากลุ่มเราทำกันหลายคนเนาะ
หมดเวลา
แล้วก็เป็นพืชอาหารนะครับที่เรามีครับขอบคุณครับ
นำไทยพัฒนานะครับ ตะกร้าผมลักษณะกลุ่มนี้ผมทำอยู่แล้วนะครับผมทำให้กับมหาวิทยาลัยนะครับชุดละ500 บาทได้งบมา300นะครับที่เหลือก็คือน้ำใจอีก200นะครับมาเติมเต็ม นะครับในตะกร้านี้มีอะไรดีบ้างนะครับก็เริ่มจากนะครับตัวมะเขือเทศนะครับมะเขือเทศนี่เป็นผลงานวิจัยของคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับพันธุ์มะเขือเทศ CHT 63 ทนร้อนนะครับตัวนี้จะมีไลโคปีนสูงนะครับหวานดกนะครับ หวาน10 ปีเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะให้สมาชิกเรา เอาไปให้กรรมการชิมเลยครับ ครับผมแนะนำตัวด้วยครับ
อธิปัตย์บุษบาลครับ
ครับผม
อธิปัตย์บุษบาลอยู่ที่อำเภอตระการพืชผลครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็ทำ องุ่นนะฮะ
โอ้องุ่นนะครับ
ครับปลูกองุ่นแล้วก็ทำเกี่ยวกับต้นกล้า
อืมอืมองุ่นที่เราปลูกมีพันธุ์อะไรบ้างครับผม
พันธุ์ด้วย อ๋อเยอะแยะเยอะแยะเลยในเรื่องของสายพันธุ์ตอนนี้
อืม
อยู่ในมือประมาณเกือบ30 พันธุ์
โอ้โหครับ
นะฮะ แล้วก็
พันธุ์ที่ดังๆนี่อะไรครับ
อย่างดังๆก็จะเป็นพวกอลิสัน
อืม
สกาลอตต้านะฮะแล้วก็บิ๊กเพอร์เลททิมสันอะไรพวกนี้ฮะ
ครับ โอเคครับโอ้ผลิตภัณฑ์น่าสนใจมากครับ
ผลกระทบที่เกิดขึ้นครับจากการอบรมหามือ <laughs> ไก่ลักกินหมากองุ่น โอ้ยตาย มากันเดี๋ยวขอตัวเมื่อก่อน
โอเค
เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับก่อนเด้อ
แม่